เออวันนี้พี่นะ Sorry Hi I make YouTube <laughs> มาดามเข้ามาทักทาย
มันไม่โผล่ออกบ้านเลย
Where you from?
U K.
U K.
United Kingdom.
Oh, you know Thailand?
Came from the United Kingdom.
You know Thailand? เขามาจากอังกฤษนะคะ
Yes, been to Thailand once.
Yes.
Been to Phuket.
I stay south of Thailand.
Beautiful.
Yes, near Malaysia.
Beautiful.
You have to go again now.
I know.
<laughs> แบบนี้ตลอดชีวิต
โปรโมทท่องเที่ยวเลย
อันนี้ไซส์เล็กนะคะทุกคน อันนี้ไซส์กลาง
ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่
ไม่รู้ว่าไซส์ใหญ่มาแบบไหนนะคะทุกคนสงสัยมาเป็นถัง
น่าจะ น่าจะได้มาเป็นหม้อ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามตุรกี วันนี้นะคะมีคนละเลี้ยงเรานะคะ เป็นมาดามตุรกีเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าพี่เขาเนี่ยสิบห้าปีแล้วนะคะ ที่แต่งงานกับคนตุรกีแล้วก็มีลูกสองคนแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ห้างชื่อว่าอิบนูบาตูต้านะคะทุกคนที่นั่นเนี่ยมีสตาร์บัคที่สวยมาก แล้วก็ติดอันดับนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะทุกคนไอคนพูดกลางทาง อันนี้เป็นมุมจากด้านหลังนะคะ ด้านหลังตึกเราอยู่ตึกนี้นะคะทุกคน แล้วก็นี่เป็นร้านอาหารที่ไซยิดทำงานอยู่นะคะ ปกติเรามาทางด้านหน้านะคะ แต่วันนี้เรามาทางด้านหลังจ้า นี่เราอยู่บน
Final destination of this train is
รถไฟแล้วนะคะ ทุกคนเราต่อ
U A E
ต่อใช่ไหมไม่
ต่อเดียวต่อเดียว
Exchange.
ต่อ เดียวนะ
The next station is
แค่หนึ่งสถานี <laughs> พี่นาคนนครปฐมนะคะสะใภ้ตุรกีเหมือนกันนะคะ ทุกคนสิบห้าปีใช่ไหมพี่นา
สิบหกแล้ว
อุ้ยสิบหกปีแล้วนะคะ ทุกคนเรายังใหม่นะคะ อันนี้อันนี้คือลูกสองแล้วนะ ที่จะพาเราไปที่อิบนูบัตตูต้าวันนี้นะคะ นี่ตรงนั้นเป็นโซนจีนนะคะทุกคน
المحطة سوف تفتح من جهة اليمين.
อัล บาตูตา
The next station is Ibn Battuta. Doors will open on right-hand side.
เราได้ยินมาเยอะนะคะทุกคนว่าห้างนี้เนี่ยไฮโซใช่ไหมพี่นาไฮโซไหม
<laughs> ไม่เขาเรียกอะไรสตาร์บัคติด top สิบที่สวยที่สุดในโลก
โอ้สตาร์บัคที่ติด top สิบ ที่สวยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสวยจริงไหม <laughs> ตรงนั้นเป็นโรงแรมนะคะทุกคนแล้วก็ห้างอยู่มุมนี้ อันนี้ทางเข้าห้างนะคะทุกคน มันมีมันมีประตูที่สวยกว่านี้ใช่ไหมแต่นี่เรามาทางนี้ใช่ไหมพี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับรถไฟนะคะตรงนั้นเป็นรถทัวร์นะคะทุกคนนี้เรามาโผล่ที่ food court นะ ที่ถ้าเราเข้าเข้าประตูนี้ก็คือมาโผล่ที่ food court นะคะทุกคน โอ้มีชาไข่มุกด้วย นี่นะคะเขาจะสร้างแบบสไตล์แบบว่าอารยธรรมอาหรับนะคะทุกคน ขนาดมุมกินข้าวนะคะที่ food court ยังเหมือนกับกินในวังนะคะทุกคน ตรงนั้นนะคะเป็นร้านที่ว่าเขาขายของแบรนด์เนมนะคะทุกคน แต่ว่าเขาขายราคาถูกนะคะ พี่นาบอกว่าบางครั้งได้เจอของดีนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบรนด์เนม <laughs> คือปกติเราไปห้างอีกห้างหนึ่งนะคะทุกคน พวกเราเนี่ยจะแบบว่า เออไปดูไบมอดูไบมออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่นาคนแรกนะคะที่ชวนเรามาห้างอิบ
ห้างบ้านนอก
อิบนูบัตุตานะคะ เพราะว่าพี่นาบอกว่าสงบ ถ้าทุกคนสงสัยนะว่าทำไมสงบก็ดูหน้าพี่นา
ทำไม
<laughs> ทำไมพี่นาถึงอยากได้มุมสงบ
หน้าแมวหน้าอร่อย
นะพี่นาบอกว่าร้านนี้เขาขายกุ้งถังด้วยนะคะทุกคน แต่พี่นาบอกว่าไม่รู้จะมากินกับใครเพราะว่าสามีไม่มาเห็นไหมมันไม่ใช่มีแค่สามีเรา <laughs> คนตุรกีมันอย่างนี้ค่ะทุกคนสวย
สวยปะล่ะ
สวยสวยสวยนี่เป็นจุดศูนย์กลางนะคะทุกคน พี่นาบอกว่าที่นี่นะคะเขาจะทำแบบว่าโซนแบบแบบเป็นโซนโซนใช่ไหมพี่นา โซนนี้ที่เราอยู่น่าจะเปอร์เซียนะคะทุกคนไทยแบบเปอร์เซียเปอร์เซีย นี่นี่เขาทำเป็นท้องฟ้านะคะ ทุกคนข้างบน เดี๋ยวเราซื้อเสื้อนี้แล้วเราใส่สองคนนะพี่นานะ ไปนครปฐม <laughs> ตรงนี้อินเดียนะคะ อินเดียน่านี่ไงความเป็นอินเดียนะคะ ทุกคน มุมนี้เขาก็จะใส่แบบเหมือนแบบประติมากรรมของอินเดียเข้าไปนะคะ ลวดลายนะ ถ้าไปเหมือนบ้านใครต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนจำได้ไหม อี พี เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ เราบอกว่าเราไม่ค่อยชอบสตาร์บัคตุรกีนะคะทุกคน แต่ว่าเราชอบร้านนี้กาเวดุนยาซือนะคะ มีด้วยที่ดูไบ ดูใหญ่นะมากันดูตอนนี้ทุกคนอยากได้พวกเราเข้าไปที่ร้านนะ โอ้ มีช้างด้วยทุกคน เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนช้างนะคะ ถ้าขึ้นไปได้เราจะเอาพี่นาขึ้นไปด้วยนะคะ
ว้าย
ซ้อนสอง <laughs> ซาอัตอ๋อซาอัต
นี่นี่นี่
อัลฟีน
from
อ๋อนาฬิกาช้างเหรอ
Southern Turkey
มันคืออย่าง
นี่ไง Celebrate Engineer นักวิศวกรชื่อว่าอันจาซาฟี
อืม
จาก ตุรกีทางตอนใต้
เกี่ยวกับตุรกีอีกแล้วทำไมชีวิตไม่พ้นจากตุรกีเลย
เอ่อออกแบบนาฬิกา อันนี้นาฬิกาเหรอ
นู่นนู่นข้างบนหนูข้างบนนาฬิกาช้างนั่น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 ข้างบน
พี่พี่ไม่เคยรู้ ไหน
มันมีนาฬิกานั่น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 
ใช่เหรอ นานาฬิกาอันนั้นไม่ใช่เหรอ
มันมีเลขว่านาฬิกาอันนั้นไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปจบไม่ได้ข้อมูลไม่ได้สาระอะไรนะคะจบค่ะนี่อันนี้คือคนสมัยก่อนที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะนี่สมัยนาฬิกาช้าง <laughs> อ่าพี่พี่นาบอกว่าตรงนี้เป็นกำแพงเวลานะคะทุกคนนี่เราจะเข้าไปข้างในนะคะอ๋อในห้องนี้ก็คือ
เขาบอกให้ stand here
เอ้าตายแล้วทุกคนเขาบอกว่าให้เหยียบตรงนั้น
เดินไปไหนอะ
<laughs> สองสาวนะคะห้างห้างเพิ่งเปิดห้างเปิดปุ๊บเราเข้าปั๊บค่ะทุกคนอ่านี้เราจะเข้าไปไชน่า Thank you Hi
ข้างบนจะเปลี่ยนละสไตล์จีนสไตล์
นี่ก็เป็นสไตล์จีนต่อนะคะทุกคนไม่ใช่อันนี้นะคะทุกคนไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรกพี่นาบอกว่าจะพามาสตาร์บัคที่สวยที่สุดเรานึกว่าอันนี้นะคะทุกคนแต่พี่นาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันอยู่ในจีนนะคะมันอยู่ในโซนจีนตะกี้คนนั้นนะคะทุกคนถ้าทุกคนดูนะคนอาหรับเวลาขายของนะอือหือแบบจะขายให้ได้นะ <laughs> พี่นานะ
เตอเตอสวัสดีค่ะแล้วนะเขาอุตส่าห์สวัสดีค่ะแล้วนะ
ตื้อ เออ ไม่มีตังค์ไม่ใช่อะไร
เรือจีน
นี่จีนเขาแบบประมาณว่าเน้นเรื่องเรือขนสินค้านะคะทุกคนสมัยก่อน มันที่นี่ถึงแม้แบบว่ามันจะทำเป็นโซนจีนหรือว่าโซนเปอร์เซียหรือว่าโซนอินเดียอะไรแบบนี้เนี่ยสินค้ามันก็ ก็สินค้าในห้างปกตินะคะทุกคนคาเฟ่อะไรก็คือว่า เหมือนในห้างทั่วไปเลยไม่ได้แบ่งแยกว่าเออโซนนี้จะต้องมีของอินเดียขายใช่ไหมนะไม่ได้ไม่ใช่แบบว่าโซนนี้จะต้องมีของจีนขายเหมือนแบบว่าใครพอใจจะไปโซนไหนจะไปผ่อนคลายโซนไหนก็เลือกโซนนั้นนะคะเรือ ไป <laughs> กับกับไทยกับเรือนี่นะมันมีโรงหนังด้วยทุกคน
จะให้พี่ถ่ายให้ซะหน่อย
เหมือนเขาเน้นแบบนักวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน สำหรับเรานะคะทุกคนเรารู้สึกว่า โซนเปอร์เซียสวยที่สุดแล้วนะคะแล้วก็สตาร์บัคที่ว่าติดอันดับนะคะเขาก็ มาเปิดที่นี่นะคะทุกคนฝั่งเปอร์เซียนะ ทุกคนวันนี้พี่นาพามาเลี้ยงสตาร์บัคนะคะตอนแรกเราไม่ได้พูดนะคะทุกคน <laughs> แล้วพี่นาพูดก่อน <laughs> วันนี้พี่เลี้ยงสตาร์บัคนะ อู้ เขาขึ้นไปเพ้นได้ไงตอนนี้พวกเราสงสัยมากเลยเราจะสั่งสตาร์บัคกินกันนะคะจะสั่งแบบปั่นนะคะทุกคน ช็อกโกแลตปั่น
Coffee from
Which size, ma'am?
Short
Tall size, right?
Short, short.
Short size.
Yeah, short.
Anything else?
Then for me, uh, chocolate and then chocolate chip blender.
Uh, you want the Java chip, like chocolate chip frappuccino. With coffee, without coffee?
Yes, yes. Without coffee.
Without coffee. Which size?
ไซส์ไหนดีวะ
แต่มี
กลางได้ไหมกลาง
การ
Tall size.
Medium.
Medium?
Yes.
Sure.
วันนี้พี่นาเลี้ยง พี่นาเลี้ยง
อย่าขยับมาก เดี๋ยวเสร็จตังค์รู้
พี่นาเลี้ยง หลังจากที่พี่นาคิดว่าเราเนี่ยแบบอยู่บ้านไอ้หวันมันทำอะไรของมันวะ เออวันนี้พี่นา sorry sir.
มันไม่โผล่ออกบ้านเลย
Hi.
I make YouTube. <laughs> มาดามเข้ามาทักทาย Where you from?
U K.
U K.
United Kingdom.
Oh, you know Thailand?
Kim from the United Kingdom.
You know Thailand? เขามาจากอังกฤษนะคะ
Yes, been to Thailand once,
Yes.
been to Phuket.
I stay south of Thailand. Beautiful. Yes, near Malaysia.
Beautiful.
You have to go again now.
I know.
<laughs> แบบนี้ตลอดชีวิต
โปรโมทท่องเที่ยวเลย
ทุกคนพอเวลาอยู่ดูไบนะกินสตาร์บัคตลอดเลย เหมือนแบบว่าเราไม่รู้จะไปนั่งตรงไหน มันมันร้านอื่นมันไม่ได้มันไม่ได้รสชาติเหมือนกับสตาร์บัคแบบนั้นไงแต่ถ้าเราอยู่ไทยเหมือนแบบว่าร้านป้า
ใช่ใช่
ป้าคนนี้ร้านพี่คนนี้เขาทำน้ำอร่อยอะไรแบบนี้เรารู้ๆกันแต่พอ
ไม่แต่ไอ้ร้านที่แบบหรูๆที่พวกมาดามอะไรเขาไปนั่งกันอะไรเงี้ยมันแพงแต่พี่ก็ไปลองกินแล้วมันก็ไม่ได้รสชาติแบบถูกปากเราอะไม่อร่อยมันจะขมไปอย่างเดียวคือแบบอืมประมาณนั้น
อืม อ๋อ เออ นั่นน่ะตามตามที่พี่นาบอกนะ ส่วนของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าอันอื่นเรากินแล้วไม่ถูกใจนะทุกคนแต่ถ้าเป็นสตาร์บัคนี่ก็คือโอเค แต่ว่าพออยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันมีร้านเล็กๆเยอะที่อร่อยอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
ยี่สิบบาทก็อร่อยแล้วโกโก้ร้าน
ที่นี่ไม่มี
ร้านพี่คนนี้นะแต่คนแต่ที่นี่มันไม่มีเพราะว่าขนาดนมข้นหวานอ่าคลิปที่ว่าเราไปซื้อกล่องพลาสติกเราบอกแล้วใช่ไหมคะทุกคนนมข้นหวานก็กี่บาทแล้ว <laughs> นมนมข้นจืดก็กี่บาทแล้วนะทุกคนทำให้ไม่มีนะคะ ร้านน้ำแบบเปิดแบบบ้านเรา
ไม่มี
<laughs> ไม่คุ้ม มาแล้วจ้า โอ้แปลว่าเขาเข้าใจนะคะทุกคนไม่ใช่ทุกร้านที่จะเข้าใจนะคะ ที่ที่เราสั่งเราเปิดโทรศัพท์ดูเมื่อกี้วันที่สิบแปดนะคะ เราลืมว่าวันนี้วันเกิดเรานะคะ วันพฤหัสเอ้ยวันพฤหัสเราวันนี้วันอะไร
มันพุธ
วันพุธ วันนี้วันพุธที่สิบแปดนะคะ ทุกคนเราเกิดวันที่สิบแปดพฤษภาตกลงพี่นาก็เลยว่าเอ้าโชคดีฉันเลี้ยงแกวันนี้ฮัทเมเซตภาษาอาหรับ เรียบร้อยนะคะ นั่งโมตอนนี้กำลังเดินนะคะ เพื่อให้อาหารย่อยนะคะ ทุกคน <laughs> เด้มีที่ไหนเลยนะคะ แบบว่าอาหารเช้าคือสตาร์บัคเราโม้กันจนลืมนะคะ ว่ามันมีอีกหลายโซนนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปอันนี้อียิปต์นะคะ ส่วนอันนี้อีหวัน ตอนนี้เราอยู่ที่ตูนีเซียนะคะทุกคน ทุกคนถ้าใครแบบช้อปปิ้งไม่ไหวมีรถให้ขึ้นนะ
อันนี้
อันนี้ที่ไหน
ตูนิเซียเอ๊ะ
อันดาลูเซีย
อันดาลูเซีย
รู้จักไหมประเทศอันดาลูเซียเราไม่รู้จักนะคะทุกคนไป เขียนเป็นภาษาอาหรับด้านบนนะเน้นภาษาอาหรับด้านบนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้านล่างนะ นี่ ก็คือขายปกติอะทุกคนขายหมดดอกไม้เก่าพี่นานะคะทุกคน เขาจะเน้นขายน้ำหอมมากนะคะทุกคนเพราะว่าคนอาหรับเขาชอบน้ำหอมนะคะ คือเนื้อตัวเนี่ยจะต้องหอมไว้ก่อนใช่ไหมพี่นา
อย่าว่าหอมสิต้องว่าฉุนอะ
นี่เรากำลังมาที่ food court นะคะทุกคน
ร้านนี้เป็นร้านของอาหารไทย
ไทย
ไทย
มีไทยฝนนะคะ ไทยฝนหรือว่าไทยอะไรวะนะ
ไทยคุณต่อ
ไทยฟุน ตอนนี้เรากำลังตามหาบิริยานีนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากกินบิริยานี มันมีอาหารเกาหลีแล้วก็มันมีอาหารอินเดีย มันมีอาหารญี่ปุ่นด้วยอูมามิ
อูมามิอูมามิ
แล้วก็มี ฟาสต์ฟู้ดนะ
อันนี้อย่าลองกินนะไม่ต้องกิน ที่ให้โอกาสมาสองรอบแล้ว
พี่นาบอก
ที่ให้โอกาสมาสองรอบแล้ว
โฆษณาดีไหม พี่นาบอกว่าร้านนี้ไม่ผ่านนะคะทุกคนร้านอาหารไทยนะคะ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเจ้าของอาจไม่ใช่คนไทยก็ได้นะพี่นา ฟิลิปปินส์อะไรแบบนี้มั้ย
ข้างในคนไทยหมดเลย <laughs> คนไม่คนคนไทย
อุตส่าห์คิดในแง่ดีอ่าบิรยานีมีซามโมซ่าด้วยนะคะทุกคนซามโมซ่านี่ที่นี่ฮิตมากนะคะ เพราะว่าอร่อย ตกลงพวกเราเปลี่ยนใจนะคะทุกคน เพราะว่าบิรยานีเมื่อกี้มันไม่มีไก่ข้างในนะ มันต้องกินกับแกงมันนะ เราก็เลยมากิน เค เอฟ ซี แทนนะจ๊ะ ทำไมถึงกิน เค เอฟ ซี บ่อยที่นี่ <laughs> มันรสชาติโอเคกว่าที่ตุรกี <laughs> จะบอกว่า เค เอฟ ซี ตลอดเลย <laughs> ไม่ เพราะว่าอาหารอื่นมันไม่ถูกปากนะคะทุกคน เราให้พี่นาซื้อให้นะคะทุกคนพี่นาให้หนูจ่ายไหมอันนี้
ไป
โอ้ ไม่ไหวเลยมาคนรวยวันเกิด
วันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดไง ยอมเพราะวันเกิด
เพิ่งรู้วันนี้ว่าวันเกิด เดี๋ยวเราจะให้พี่นาซื้อไก่ให้นะคะแล้วก็เราจะไปเข้าส้วมก่อนนะคะทุกคน เอาพี่นาไม่ได้สั่งเหรอ
ไม่
เอาไม่กินกินด้วยกันด่ะ
พี่ไม่ค่อยได้อะไรกินอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้โหวิธีแบบว่าให้ดูเด็กตลอดเวลานะคะทุกคนคือไม่กินอะไรนะทุกคน <laughs> นี่จ้า รีวิวพี่นาถ้าเรากินที่ตุรกีอ่ะ
พี่กินแต่เป็นไฟรายนี่อะไรเนี่ย
ถ้าเรากินที่ตุรกีอ่ะรสชาติยังไงนะ
เค็มอย่างเดียวไม่มีความอร่อยอ่ะ
จะบอกว่า เค เอฟ ซี นะคะทุกคนขนาดที่ที่ตุรกีน่ะมันไม่เคยทำอาหารออกมาได้สมดุลนะคะคือมันเป็นทางเลือกอะค่ะทุกคน เค เอฟ ซี เหมือนแบบว่า
ถ้าเป็นบ้านเราก็ข้าวผัดกับไอ้กะเพราเขาเรียกอะไรผัดกะเพรา
เออ เหมือนถ้าเราไปมาเลใช่ไหมเรากินอาหารมาเลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือก เค เอฟ ซี กินไก่บ้างจ้า ไม่เลี้ยงอย่างเดียววันนี้
นี่ค่ะ วันเกิดวันเกิดยูทูบเบอร์คนดัง
ใช่พี่นาไม่ได้รู้นะคะว่าวันเกิดเราวันที่สิบแปด
วันเกิดนั้นจะได้อะไรจากสามีนะฮะ
อืม
ฮะ
รู้อ่ะ
เออ
ได้อะไรอ่ะ อันนี้ไซส์เล็กนะคะทุกคนอันนี้ไซส์กลาง
ไอ้กลาง ถ้าใหญ่
ไม่รู้ว่าไซส์ใหญ่มาแบบไหนนะคะทุกคนสงสัยมาเป็นถัง
น่าจะ น่าจะได้มาเป็นหม้อ
ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะที่สถานีอันมัชเรกนะคะทุกคน <laughs> เราลืมนะ
หมาคนเต
โมยาว โมยาวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านของไซยิดนะคะคุณจะไปไหนครับ
แต่ก็เดินไปทางนู้นอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านนะคะอากาศร้อนมากนะคะแล้วก็มีทรายด้วย ทรายใช่ไหมแบบนี้
เขาบอกว่า
ไม่ใช่หมอกนะคะ
พายุฝุ่นเข้า
พายุฝุ่นเข้านะทุกคน นี่ ร้านคาปาโดเกียแล้วนะคะทุกคน
สามีจะออกมา
เดี๋ยวเราจะแวะเข้าละหมาดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่นาจะกลับไป <laughs> กลับไปบ้านนะเพราะว่าลูกลืมกุญแจนะลูกเข้าเข้าบ้านไม่ได้นะทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่นานะคะที่เลี้ยงโอ้โหจุ๊บเหม่งที <laughs> บาย thank you นะพี่นา เออ มาที่นี่นะคะทุกคนเดราเปิดแล้วใช่ไหม อันนี้เราจะเข้าไปกินอาหารอินเดียกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรามากินที่ร้านนี้นะคะทุกคนเพราะว่าร้านอื่นยังไม่เปิดนะคะ
กินหน่อย
ไหนลองชิม
ชิมชิมอันนี้ชอบแบบไหน
อร่อยไหมทำหน้าเครียดมากเลย หวานเนาะ <laughs> จบเลย นี่เราลองหมี่นะคะทุกคนหมี่อินเดีย
ไม่เสร็จดี
แล้วอาหารยังไม่เสร็จเรากินได้
กินก่อน
แบบโนบิฮุนนี่
เบะเนาะ
ยังโน่จะออกสมุนไพรจะซื้อหลายตัวคือเขาลดได้อีกอ่านี่นะบาเดดิสเขานะ นี่ทุกคน อันนี้คือไซส์ห้าสิบหกใช่ไหม
ห้าสิบสี่
อ๋อห้าสิบสี่นะคะ สวย